คุณครับ คุณชอบ Khome SmilesClub บริการเสริมจากสินเชื่อบ้านกสิกรไทยตรงไหนครับ
อ๋อ ก็ชอบตรงที่มีปัญหาเรื่องบ้านอะไรๆก็โทรสอบถามได้ค่ะ อุ่นใจตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ น้ำไม่ไหลไฟดับแม่บ้านลา หาคนสวนกำจัดปลวก
นี่แหละครับ สารพัดปัญหาเรื่องบ้านที่เราพร้อมช่วยคุณหนึ่งในสิ่งดีๆ ที่เต็มใจให้ทั้งก่อนและหลังกู้บ้าน Khome Smile Club ดูแลทั้งบ้าน ดูแลทั้งคุณ โทร 028888888 กด 517
รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ 02-888-8888 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน ช่วง Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัว สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ 02-888-8888 สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัว สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ รายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทาง FM 97 Quality News Station สถานีข่าวคุณภาพ วันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นที่นี่นะครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็เริ่มต้นบ่าย 3 โมงเป็นต้นไป 2 ชั่วโมงถึง 5 โมงเย็น แต่ว่าเป็นทาง FM 101 รายการ Money Plus นะครับ ฉะนั้นบ่าย 3 โมงนี้เจอกันทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ FM 97 เสาร์อาทิตย์ทาง FM 101 รายการ Money Plus นะครับ คุณฟังครับ ถ้าพูดถึงการเคลื่อนไหวของราคาทองคำต้องบอกว่าเป็นไปตามความคาดหมายนะครับสำหรับการปรับตัวลดลงหลังจากที่ทราบความชัดเจนว่าธนาคารกลางสหรัฐจะปรับลด QE ตั้งแต่มกราคมเป็นต้นไปนะครับ ว่าทองเนี่ยน่าจะหลุด 1,200 เหรียญต่อออนซ์นะครับล่าสุดเนี่ยก็หลุดไปเรียบร้อยแล้วไม่ใช่เพิ่งหลุดนะครับหลุดไปแล้วก่อนหน้านี้ ราคาทองคำที่ฮ่องกง 1,198 เหรียญ50 เซนต์ 1,198 เหรียญ50 เซนต์ยังไม่สามารถกลับขึ้นมายืนอยู่เหนือ 1,200 จุดได้หลังจากหลุดลงไปส่วนเงินบาทก็อ่อนครับ32 บาท 81 สตางค์ช่วงเช้ามาล่าสุด32 บาท 76 สตางค์32 บาท 76 สตางค์ราคาทองในตลาดโลกลดลงแต่ค่าเงินบาทอ่อน ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นเนี่ยราคาทองในประเทศต้องลงมากกว่านี้นะครับแต่เพราะสองแรงเนี่ยมันยันกันอยู่เงินบาทที่อ่อนแต่ ราคาทองในตลาดโลกก็ปรับลดลงก็เลยทำให้การปรับราคาทองคำ2รอบเจ๊ากันไปครับรอบแรกเช้านี้ในบ้านเราราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้นมา50บาทรอบ2เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาแล้วครับปรับลดลงไป50บาทปรับขึ้น50ปรับลง50ก็เลยเจ๊ากันไปครับราคาทองคำล่าสุดเท่ากับปิดตลาดเมื่อวานตอนเย็นราคาทองคำแท่งรับซื้อเข้าบาทละ 18,500 ราคาทองคำแท่งขายออกบาทละ 18,600 ส่วนทองรูปพรรณขายออกบาทละ 19,000 ถ้วนๆนะครับปรับขึ้นปรับลงรวม2รอบราคาเท่าเดิมเท่ากับปิดตลาดเมื่อวานตอนเย็นและทองในตลาดโลกก็ลงไปต่ำกว่า 1,200 เหรียญต่อออนซ์เงินบาทก็ยังอ่อนนะครับส่วนตลาดหุ้นเป็นยังไงบ้างปิดตลาดครึ่งวันบวกไป4จุดตอนปิดตลาดครึ่งวันเนี่ยบวกไป4จุดไม่มีข่าวบวกอะไรละครับเป็น Technical Rebound นะครับหลังจากลงไปเยอะก็เลยมีเด้งขึ้นมาหน่อยล่าสุดอาการก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับยังบวกอยู่แต่บวกน้อยลงดัชนีตลาดหลักทรัพย์นะครับในช่วง 15 นาฬิกากับอีก 16 นาทีดัชนีบวกอยู่2จุดเคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,328 จุดมูลค่าการซื้อขายเบาบางนะครับไม่หนาแน่นไม่คึกคัก 12,852 ล้านบาทโดยมีแบงก์กรุงศรีซื้อขายอันดับ1 29 บาท 50 สตางค์บวก1บาท 50 สตางค์อันดับที่2เป็น AOT 166 บาท 50 สตางค์บวก1บาทอันดับที่3เป็น Advanced Info Service 209 บาทบวก3บาทอันดับที่4เป็นแบงก์กรุงเทพ179 บาท 50 สตางค์ปรับตัวลดลงมา2บาทอันดับที่5เป็น InTouch หรือชินคอร์ปอเรชั่น71 บาท 25 สตางค์ปรับตัวลดลงมา25 สตางค์นี่คือ5อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดในช่วง 15 นาฬิกากับอีก 17 นาทีนะครับยังคงซึมๆเหงาๆนะครับแล้วก็ตัวแปรทางด้านการเมืองในบ้านเราก็ยังเป็นตัวแปรที่กดดันตลาดหุ้นบ้านเราอยู่ด้วยนะครับก็เลยทำให้เด้งก็เด้งมาเยอะแล้วก็ล่าสุดนะครับบวกน้อยกว่าปิดตลาดครึ่งวันเช้าซะอีกนะครับที่เด้งมาก็เป็นการเด้งทางเทคนิคที่เขาเรียกว่า Technical Rebound ข่าวบวกเรื่องอื่นที่จะมาหนุนให้ตลาดหุ้นขึ้นไปในช่วงนี้ยังมองไม่เห็นนะครับส่วนมุมมองที่มีต่อภาวะเศรษฐกิจโดยรวมในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับถ้าไปฟังนะครับมุมมองของรองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยอย่างคุณประกรณ์พันธนแพทย์นะครับมองว่าเรื่องของปัญหาทางการเมืองเนี่ยต้องยอมรับว่าส่งผลทำให้กำลังซื้อของผู้บริโภคในเดือนธันวาคมเดือนนี้ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีชะลอตัวลงดูจากไหนดูจากยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต ดูจากยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตในการซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยปรากฏว่าลดลงเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนลดลงไม่ถึง10%นะครับขณะที่ยอดการใช้จ่ายซื้อสินค้าอุปโภค ในซูเปอร์มาร์เก็ตยังขยายตัวได้นะครับตรงนี้เป็นภาพสะท้อนว่าผู้คนระมัดระวังในการใช้จ่ายมากขึ้นขณะเดียวกันครับมุมมองของคุณปกรณ์จากแบงก์กสิกรเนี่ยรองปกรณ์มองว่า ปัจจัยการเมืองน่าจะยังเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อเศรษฐกิจในปีหน้าด้วยปี57นะครับซึ่งถ้าการเมืองรุนแรงและยืดเยื้อจะกระทบต่ออัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจต่ำกว่าที่คาดการไว้ว่าจะโตร้อยละ 3.7 ถึง 4.5 ถ้าการเมืองยืดเยื้อก็จะโตไม่ถึงนี้จะกระทบต่อการลงทุนภาครัฐและเอกชนเป็นหลักหลายโครงการอาจจะต้องชะลอออกไปเพราะไม่มั่นใจในสถานการณ์นะครับดังนั้นเนี่ยตัวหลักที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจก็คือการส่งออกที่น่าจะฟื้นตัวตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกรวมทั้งโรคระบาดกุ้งที่คลี่คลายราคาสินค้าเกษตรน่าจะขยับเพิ่มสูงขึ้นส่วนการขยายตัวของสินเชื่อรายย่อยในปีหน้านะครับแบงก์กสิกรไทยตั้งเป้าขยายตัวร้อยละ 10 ถึงร้อยละ 13 จากยอดสินเชื่อรวมของปีนี้ที่อยู่ที่ 327,000 ล้านบาทนะครับโดยสินเชื่อที่ขยายตัวได้ดีคือสินเชื่อบัตรเครดิตและสินเชื่อบ้าน โดยยังรักษาคุณภาพการปล่อยสินเชื่อเน้นกลุ่มรายได้ 15,000 ถึง 20,000 ขึ้นไปเพื่อป้องกันการเปิดหนี้เสียเพื่อป้องกันการเกิดหนี้เสียขณะนี้เนี่ยตัวเลขหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ NPL ขยับขึ้นมาบ้างแต่ไม่เยอะมาอยู่ที่ 1.5 ถึง 1.6 แต่ยังต่ำกว่าระบบที่อยู่ 2.1 แบงก์กสิกรนี้ NPL ต่ำกว่าระบบนะครับยังดีอยู่ส่วนเงินฝากและกองทุนจะโตร้อยละ9ถึง12สอดคล้องกับการเติบโตของสินเชื่อนะครับส่วนในปีหน้าครับปี57ธนาคารกสิกรไทยยังคงเน้นความเป็น Lifestyle Banking ตั้งเป้าขยายฐานลูกค้าใหม่จะสามารถขยายฐานลูกค้าใหม่อีกประมาณ 3,300,000 รายจะทำให้มีลูกค้าใหม่เพิ่มเป็น 14-15 ล้านคนนะครับจะเน้นในกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ใช้บริการทำธุรกรรมผ่านอุปกรณ์ดิจิทัลและผ่านหน้าจอสมาร์ทโฟนเป็นหลักเลยเพื่อจะเพิ่มรายได้ค่าธรรมเนียมจากการชำระบิลต่างๆทำให้เชื่อว่าเป้ารายได้จากค่าธรรมเนียมจะโตร้อยละ 20-23 ในปีหน้าตามเป้าที่วางไว้นะครับนี่ก็เป็นมุมมองของเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของเป้าสินเชื่อนะครับผ่านทางมุมมองของท่านรองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนคุณประกรณ์พันธนาแพทย์นะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับ Lifestyle Banking Money Shot ในช่วง Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัวไปดูเรื่องอสังหาริมทรัพย์เรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องของการขยายตัวของตลาดอสังหาริมทรัพย์ปีหน้ากันหน่อยดีไหมครับว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไร สำหรับแนวโน้มอสังหาปีหน้าพี่ต๋องครับท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนคุณอลงกตบุญมาสุขพร้อมที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ สวัสดีครับพี่ต๋องครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาและคุณผู้ฟังครับ
พรุ่งนี้จากคริสต์มาสแล้วช่วงนี้พี่ต๋องมีโปรแกรมอะไรเป็นพิเศษสำหรับตัวเองและครอบครัวบ้างไหมครับพี่ต๋อง
ครับก็คงชะลอเรื่องงานไว้บ้างนะครับก็คงมีโอกาสได้ออกไปช้อปปิ้งบ้างนะครับเพียงแต่ว่าการช้อปปิ้งของผมก็มีจุดมุ่งหมายนะครับกลับไปเตรียมของขวัญนะครับกลับไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่บ้างนะครับหรือว่ากลับไปให้คุณพ่อคุณแม่บ้างนะซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยทำงานมาทั้งปีนะครับมาถึงปลายปีแล้วเนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะที่ดีแล้วแหละนะครับว่าเราได้หันกลับมามองและความใส่ใจให้กับครอบครัวเราบ้างนะครับ
ครับ ครับ <laughs> มีแผนเหรอครับ ครับ ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แผนของพี่ต๋องเป็นยังไงบ้างครับกระซิบบอกกันหน่อยได้ไหมครับไม่บอกใครหรอกครับ
ครับ ก็ปกติทุกปีเลยนะฮะแผนก็คือว่าคงทานข้าวกันในหมู่ครอบครัวนะครับพี่ๆน้องๆก็จะมาเจอกันเพราะทุกคนก็มีภารกิจหลายที่นะฮะทั้งต่างจังหวัดด้วยอะไรด้วยแล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะฮะเราจะมีโอกาสอยู่กับบ้านเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะตกแต่งบ้านเรานะครับเราอยากจะทำอะไรอยากจะติดไฟประดับหรืออะไรทำได้เต็มที่เลยครับช่วงนี้นะครับ
ครับ ครับ จัดเต็มไปเลย
ครับ
นะฮะตกลงการใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวในช่วงปีใหม่มีความสุขในบ้านเนี่ยไม่สงวนลิขสิทธิ์ใครๆก็ทำแบบนี้กับพี่ต๋องได้ใช่ไหมฮะ
ไม่สงวนเลยครับ ใช่ครับ
ใครจะออกไปเที่ยวนอกบ้านเราไม่ว่ากันแต่เราเลือกที่จะมีความสุขในบ้าน
ครับ ครับ
กับคนในครอบครัวโดยเฉพาะกับคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับ
ครับ
พี่ต๋องครับก่อนจะถึงเวลาครอบครัวผมต้องชิงให้พี่ต๋องคุยเรื่องนี้ให้เราฟังซะก่อนนะครับ
ยินดีครับ
นะปีหน้าครับแนวโน้มอสังหาริมทรัพย์จะเป็นยังไงจะดีต่อเนื่องจากปีนี้ไหมหรือมีอะไรที่เป็นตัวแปรที่เป็นความเสี่ยงมีอะไรบ้างที่จะเป็นตัวกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ในปีหน้าปี 2557 ครับพี่ต๋องครับ
ครับก็ปี 57 เนี่ยผมว่ามันเป็นอีกปีหนึ่งที่เราต้องเผชิญกับความท้าทายหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจของเรานะครับ
ครับ
ซึ่งก็เชื่อว่าการส่งออกเนี่ยก็น่าจะปรับตัวในทางที่ดีขึ้นนะครับอันที่สองก็คือเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานของภาครัฐเนี่ยนะครับจะเป็นปัจจัยบวกเนื่องจากก็จะมีการลงทุนเนี่ยค่อนข้างมากนะครับประกอบกับว่าเราก็คงต้องเตรียมพร้อมและน่าจะเป็นปีสุดท้ายแล้วว่าจะเตรียมพร้อมยังไงเนี่ยให้เข้าไปสู่การเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่าเรียก
ครับ ครับ
AEC ในปี 58 นะครับ
ครับ
งั้นปี 57 เนี่ยผมเชื่อว่าเราต้องเจอกับหลายเรื่องมากทีนี้ถ้าวกกลับเข้ามาในธุรกิจของอสังหาริมทรัพย์บ้างนะครับผมก็เชื่อว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์เองเนี่ยก็ยังพอที่จะไปได้นะครับ
ครับ พอจะไปได้
เพราะว่าส่วนหนึ่งเราก็เชื่อว่าในเมื่อสภาพเศรษฐกิจมันดีเนี่ยนะครับคนยังมีความต้องการในที่อยู่อาศัยเนี่ยอยู่นะครับ
ครับ
ตลาดมันอาจจะมีโมเมนตัมหรือการเปลี่ยนถ่ายกันบางเรื่องเช่นตลาดในต่างจังหวัดโดยเฉพาะพวกหัวเมืองหลักๆการค้าชายแดนในพวกนี้เนี่ยมันก็จะส่งผลให้อสังหาริมทรัพย์ในภูมิภาคเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะเติบโตได้นะครับ
หัวเมืองใหญ่ๆในต่างจังหวัดก็น่าจะเติบโต น่าจะขยายตัวได้ต่อ
ใช่ครับนะครับแต่ว่าถ้าเราพูดปัจจัยบวกอย่างเดียวก็คงไม่ได้นะฮะ
ครับ
มันก็มีปัจจัยลบบางเรื่องเหมือนกันที่อาจจะความกังวลนะครับของนักลงทุนนะหรือว่าผู้ประกอบการก็คือเรื่องของต้นทุนต่างๆที่อาจจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นทุนราคาที่ดิน
ปัจจัยเสี่ยง ครับ ขึ้นทุกปี
นะครับ เจอทุกปีนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยผมเชื่อว่าเราเจอมาแล้วแหละคือปัญหาเรื่องการวิกฤตเรื่องแรงงาน
<laughs> อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะประสบกับปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงานได้นะครับโดยเฉพาะภาคการก่อสร้างเนี่ยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยวันนี้ถ้าเราออกไปดูนะครับ
ครับ ครับ
การพัฒนาของประเทศนะเพื่อนบ้านเราเนี่ยมันไปหน้าค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงงานต่างๆก็ไม่จำเป็นต้องอพยพเข้ามาทำงานในบ้านเราแล้ว
ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็อาศัยแรงงานต่างด้าวเยอะใช่ไหม <laughs> ตอนนี้เขาก็กลับไปทำงานบ้านเขากันซะเยอะเลย
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็อย่าลืมว่านะครับถ้าเราบอกว่าธุรกิจอสังหาเนี่ยมันต้องพึ่งพาแรงงานก่อสร้างใช่ไหมครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับโครงการของภาครัฐไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางโครงการก่อสร้างระบบสาธารณูปโภคต่างๆไอ้2 ล้านล้านนะครับหรือว่าแผนป้องกันน้ำ300,000
อืม ครับ
ล้านเนี่ยต้องใช้แรงงานทั้งสิ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมาประจวบเหมาะทำให้วิกฤตแรงงานเรากลับขึ้นมาเป็นประเด็นใหญ่ก็ได้
อันนี้เป็นความเสี่ยงตัวแปรที่2นะครับ
ใช่ครับตัวแปรที่3ก็คือเรื่องต้นทุนการก่อสร้างแน่นอนนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวสูงขึ้นแน่นะฮะซึ่ง
ปีหน้าจะขึ้นอีกเยอะไหมครับ
ถ้าเรามองเรื่องต้นทุนการก่อสร้างก่อนก็อาจจะปรับตัวสูงขึ้นประมาณ 10-15%
10-15% เลย
นะซึ่งก็จะส่งผลต่อราคาขายแน่นอนนะครับราคาขายทั้งบ้านเดี่ยวและคอนโดมิเนียมก็อาจมีการปรับตัวขึ้นอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก
ครับ
5-10% ก็ได้
อ๋อราคาก็จะขยับขึ้นใกล้เคียงกับต้นทุนค่าก่อสร้างที่เพิ่มขึ้น
ครับใช่ครับนะครับ
นะราคาบ้านและคอนโดอาจจะขยับเพิ่มขึ้นในปีหน้าอีกประมาณสัก 5-10% นะครับ
ครับครับประเด็นที่4ก็จะเป็นเรื่องของภาวะเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับ
ครับ
คือเนื่องจากว่าปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่เงินทุนที่มันมีการเคลื่อนย้ายนะครับหรือมาตรการอัดฉีดต่างๆหรือเรียกว่า QE ของสหรัฐนะครับ
ครับ
ถ้ามาตรการนี้ถูกยกเลิกไปนั่นหมายความว่าเงินที่อยู่ในบ้านเราก็จะไหลออกไปนะฮะเพื่อจะไปดูว่าคือเงินเนี่ยมันแน่นอนมันไหลไปที่อัตราดอกเบี้ยแน่ๆนะที่ไหนมีอัตราดอกเบี้ยสูงนะครับโดยเฉพาะขาเงินฝากเงินมันก็จะไหลออกไป
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเงินไหลออกไปนั้นทุกสถาบันการเงินก็ต้องเร่งระดมเงินออกมาอัตราดอกเบี้ยในระบบก็อาจจะมีการปรับสูงขึ้นซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อผู้กู้ซื้อบ้านในปีหน้าแน่นะครับ
ครับ นี่คือตัวแปรความเสี่ยงตัวแปรที่4นะครับ
ครับตัวแปรที่5นะครับก็คืออาจจะมีผลกระทบจากปัญหาการเมืองนะครับซึ่งเราก็อันนี้ก็เป็นประเด็นที่อยู่กับคู่กับเมืองไทยมาตลอดแล้วนะครับ
<laughs> ครับ เป็นที่ทราบกัน ครับ
นั้นผมเชื่อว่าไม่ว่าประเทศไทยเราเองจะประสบปัญหาทางด้านการเมืองที่ผ่านมา เราก็สามารถที่จะปรับตัวกันได้นะครับ
จะต่อไปเรื่องการเมืองจะเป็นตัวแปรที่หลายๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะเริ่มชินและจะสามารถปรับตัวให้อยู่ได้
ใช่ครับ ประเด็นก็คือว่าถ้าคนในประเทศเนี่ยโอเคสามารถที่จะปรับตัวได้เนี่ยถือว่าเราก็ค่อยๆเดินไปนะครับแต่เพียงว่าสิ่งที่เราอาจจะกังวลกันก็คือว่าแล้วนักลงทุนต่างชาติล่ะนะครับอาจจะมองประเด็นตรงไหนบ้างนะฮะ
ครับ ครับ เขาจะปรับตัวได้ไหมเขาจะรับได้หรือเปล่า
นะครับอันนั้นก็คืออีกประเด็นหนึ่งนะครับ
ครับเอาละครับนี่คือ5ตัวแปรความเสี่ยงนะครับที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าเรื่องราคาที่ดินที่จะปรับเพิ่มสูงขึ้นวิกฤตแรงงานเรื่องต้นทุนค่าก่อสร้างที่จะปรับเพิ่มสูงขึ้นเรื่องภาวะอัตราดอกเบี้ยซึ่งจะทำให้เป็นต้นทุนที่สูงขึ้นสำหรับการกู้ซื้อบ้านได้ด้วยแล้วก็เรื่องของปัญหาผลกระทบจากเรื่องของการเมืองในประเทศนะครับเอาละครับขยับมาดูถึงเรื่องของบ้านมือสองบ้างได้ไหมครับพี่ต๋องครับ
ครับ ครับ ครับ
แนวโน้มปีหน้าปี57บ้านมือสองแนวโน้มจะดีไหมครับ
ครับสำหรับสัญญาณบ้านมือสองจริงๆสัญญาณมีออกมาแล้วตั้งแต่ไตรมาส 4นี้แหละครับเพราะว่าเราพบว่าตลาดบ้านมือสองนี่ค่อนข้างจะคึกคักเลยนะครับสำหรับปลายปี56แล้วก็จะส่งผลไปถึงปี57ด้วย
ครับ
นะครับเนื่องจากว่าบ้านมือสองส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นบ้านที่อยู่ในตัวเมืองนะครับคือใจกลางกรุงเทพนะครับเพราะว่าเวลาผู้ประกอบการเนี่ยทำโครงการใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะพบว่าโอกาสที่จะเปิดโครงการในใจกลางเมืองกรุงเทพเนี่ยมันค่อนข้างยากแหละเนื่องจากต้นทุนราคาที่ดินเนี่ยนะครับมันสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเปิดโครงการใหม่ไปอยู่ไกลๆคนก็ไม่อยากจะไป
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไปมองหาเรื่องของบ้านมือสองกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าตลาดบ้านมือสองปี57เนี่ยน่าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่มีความคึกคักนะครับโดยเฉพาะนะครับทำเลที่อยู่ใกล้กับเส้นทางการเดินทางในตัวเมืองนะครับแล้วก็พวกย่างใจกลางธุรกิจเนี่ยก็จะเป็นแหล่งที่บ้านมือสองเนี่ยจะมีการเติบโตค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ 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 บ้านมือสองในย่านใจกลางเมือง
ครับ
ในย่านธุรกิจจะได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นใช่ไหมฮะเพราะถ้าไปหาบ้านใหม่ก็ต้องไกลออกไป
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ไกลออกไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ
เอ๊ะแล้วทำเลจะอยู่แถวๆไหนครับบ้านมือสองที่น่าจะดีนะครับพี่ต๋อง
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แนวรถไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นแนวที่สร้างเสร็จไปแล้วนะครับหรือว่าส่วนต่อขยายก็จะเป็นโซนที่มีคนให้ความสนใจในเรื่องของบ้านมือสองนะครับค่อนข้างเยอะนั้นจะเห็นว่าสิ่งที่ตลาดบ้านมือสองเนี่ยนะครับที่มีความคึกคักในโซนดังกล่าวเนี่ยสิ่งนึงที่เราพบก็คือว่าตลาดของการเช่าเนี่ยมันก็จะเกิดตามไปด้วย
ครับ ตลาดการเช่าเกิดตามมาด้วย
นะถ้าใครซื้อไม่ไหวก็เช่าไปก่อนนะครับครับ
ครับครับพี่ต๋องครับแล้วโซนไหนบ้างที่ผ่านมาที่เป็นทำเลที่บ้านมือสองเนี่ยขายดิบขายดีเลย
ครับก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกรุงเทพชั้นในนะครับแล้วก็ถ้าปริมณฑลก็จะอยู่ในโซนของด้านนนทบุรีนะครับสมุทรปราการ
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะเป็นเมืองชายทะเลอย่างหัวหินเนี่ย
เอาข้ามไปหัวหินเลย
นะครับ ค่อนข้างเยอะนะฮะตลาดบ้านมือสองมีการซื้อขายเปลี่ยนมือกันนะครับ
ครับนะเป็นทำเลที่โซนกรุงเทพชั้นใน จังหวัดนนท์สมุทรปราการแล้วก็หัวหินประจวบบ้านมือสองก็ยังเป็นที่ต้องการ
ครับ
ขายดีขายดีอยู่นะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับมีอีกเรื่องนึงไม่ถามก็ไม่ได้นะครับเรื่องโครงการความร่วมมือกันระหว่างบตท.นะครับกับทางธนาคารกสิกรไทยเนี่ยตอนนี้เนี่ยยังมีต่ออยู่อีกไหมครับและก็ตอนนี้เนี่ยยังมีอะไรที่จัดขึ้นเป็นพิเศษสำหรับลูกค้าที่ต้องการขอสินเชื่อบ้านในโครงการนี้บ้างครับพี่ต๋องครับ
ครับในช่วงท้ายของปีนะครับทางธนาคารเองก็มีการจัดแคมเปญใหญ่ออกมานะครับก็เป็นการกู้บ้านในโครงการความร่วมมือระหว่างธนาคารกสิกรไทยกับบรรษัทตลาดรองสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะครับ
ครับ
สำหรับผู้ที่ยื่นกู้สินเชื่อนะครับตั้งแต่วันที่ 14 ธันวาคม 56 จนถึงวันที่ 31 มีนาคมนะครับ 2557 เนี่ยนะครับและจดจำนองกับธนาคารภายในวันที่ 15 เมษายนเนี่ยนะครับ
ครับ
และลูกค้าก็สมัครทำประกันชีวิตพิทักษ์สินโฮมซีเนียร์ของตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดนะครับ
ครับ
วงเงินอนุมัติเนี่ยตั้งแต่ 3 ล้านบาทท่านจะได้รับกระเป๋านะฮะที่ถูกออกแบบเป็นพิเศษและเรียกว่ากระเป๋า K Home Smile Club Line นะครับ
ครับ
มูลค่าถึง 4,990 บาท
โอ้โหเดี๋ยวนะฮะเกือบ 5,000 เหรอครับพี่ต๋อง
ใช่ครับนะครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่เป็นสาวกนะครับไลน์เนี่ยท่านก็จะได้กระเป๋าที่ถูกดีไซน์พิเศษโดยธนาคารกสิกรไทยที่ร่วมกับทางเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ
อ้าวแล้วจะมีเงื่อนไขยังไงถึงจะได้เจ้ากระเป๋าใบเนี้ยพี่ต๋อง
ครับวงเงินอนุมัติตั้งแต่3 ล้านบาทขึ้นไปนะครับแล้วก็จดจำนองภายในวันที่15 เมษายน
ครับ
ปี57นะครับท่านก็จะได้รับกระเป๋าอันนี้ไปด้วยนะครับ
ครับนะครับกระเป๋าใบนี้มูลค่านะฮะเกือบ 5,000 บาทนะครับคุณผู้ฟังครับนั่นหมายถึงวงเงินอนุมัติตั้งแต่3ล้านบาทขึ้นไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ต้องจดจำนองภายใน15เมษายนนี้ด้วยใช่ไหมครับพี่ต๋องครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เวลาไปเนี่ยต้องบอกว่าไปขอกู้ในโครงการนี้ด้วยใช่ไหมครับพี่ต๋อง
ใช่ครับนะครับเดินไปที่สาขาของธนาคารกสิกรไทยนะครับบอกว่าต้องการจะกู้สินเชื่อบ้านนะครับในโครงการความร่วมมือระหว่างธนาคารกสิกรไทยกับบรรษัทตลาดรองนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่สาขาเรานะฮะทุกสาขาทั่วประเทศเลยก็จะให้ข้อมูลรายละเอียดกับท่านนะครับ
ดีครับสอบถามเพิ่มเติมที่ไหนยังไงครับพี่ต๋องครับ
ครับสอบถามที่ K Contact Center นะครับ 028888888 กด 5 นะครับหรือ
ครับ
www นะครับ .askkbank.com/khomesmile ครับ
028888888 แล้วกด 5 หรือ www.askkbank.com/khomesmileclub ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับมีความสุขมากๆในช่วงคริสต์มาสนะครับพี่ต๋องครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ
ครับสวัสดีครับ พี่ต๋องครับคุณอลงกตบุญมาสุขท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนมาคุยให้ฟังถึงแนวโน้มอสังหาริมทรัพย์ปีหน้าปี
2557 แล้วก็พูดถึงแนวโน้มบ้านมือสองว่าจะมีแนวโน้มดีด้วยในทำเลกรุงเทพชั้นใน บ้านมือสองในทำเลเกาะตามแนวรถไฟฟ้านะครับเป็นที่สนใจเยอะแหละครับเช่นเดียวกับบ้านมือสองแถวๆปริมณฑลนนทบุรีสมุทรปราการหัวหินประจวบเนี่ยนะครับก็ยังคงเป็นที่น่าสนใจนะครับสำหรับตลาดบ้านมือสองด้วยนะครับแล้วก็คิดว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ปีหน้าก็ยังคงดีอย่างต่อเนื่องด้วยถ้าไม่มีเหตุการณ์รุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะครับนี่เป็นมุมมองของทาง คุณอลงกตบุญมาศกพี่ต๋องของเรานะครับเรื่องเกี่ยวกับแนวโน้มอสังหาริมทรัพย์ปีหน้าพี่ต๋องของเราก็ทิ้งท้ายนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะขอสินเชื่อบ้านในช่วงนี้ดีเลยครับ ผู้ที่สนใจสินเชื่อบ้านเชิญที่สาขาธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาทั่วประเทศนะครับไปบอกเลยว่าขอกู้บ้านในโครงการบตท.กับ KBank นะครับช่วงนี้เนี่ยตั้งแต่ 14 ธันวาจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมปีหน้า และจดจำนองภายใน 15 เมษายนนะครับแล้วก็ทำตามเงื่อนไขธนาคารแล้วครับวงเงินอนุมัติตั้งแต่ 3 ล้านบาทขึ้นไปรับฟรีกระเป๋า K-Home SmileClub Line นะครับมูลค่าเกือบ 5,000 บาทสนใจย้ำอีกครั้งหนึ่ง 028888888 แล้วกด 5 หรือ www.arkbank.com/khomesmileclub นะครับสนใจเชิญได้เลยครับคุณผู้ฟังครับส่วนช่วงนี้ขออนุญาตพักกันครู่เดียวครับขออนุญาตพักกันครู่เดียวแล้วช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ ช่วง Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัวสนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนบริการทุกระดับประทับใจ 02 888 8888 รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ 02 888 8888 บริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน
คุณครับ คุณชอบ K-Home SmileClub บริการเสริมจากสินเชื่อบ้านกสิกรไทยตรงไหนครับ
อ๋อ ก็ชอบตรงที่มีปัญหาเรื่องบ้านอะไรๆก็โทรสอบถามได้ค่ะ อุ่นใจตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ น้ำไม่ไหลไฟดับแม่บ้านลา หาคนสวนกำจัดปลวก
นี่แหละครับ สารพัดปัญหาเรื่องบ้านที่เราพร้อมช่วยคุณหนึ่งในสิ่งดีๆ ที่เต็มใจให้ทั้งก่อนและหลังกู้บ้าน Khome SmileClub ดูแลทั้งบ้าน ดูแลทั้งคุณ โทร 028888888 กด 517